พี่แอนนี่เนาะวันนี้ที่เก่งได้นะคะ เพราะว่าสองท่านสอนงานนะคะ แล้วก็เข้ามาธุรกิจนี้ด้วยเรื่องของสุขภาพคุณพ่อนะคะ พ่อเป็นไตวายเรื้อรังระยะที่ 5 คือระยะสุดท้ายและท้ายสุดเนาะ ดีใจนะคะที่ทำให้สุขภาพของพ่อเนี่ยแข็งแรงจนถึงตอนนี้เลยนะ กินมาก็ 2 ปีแล้วนะคะ 2 ปีเดือนมกราเนาะก็บอกพ่อว่า พ่อเรารอดแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อไม่ฟอกนะคะ ทีนี้จากการที่ พ่อเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีหลาย ๆ คนมาถาม ก็ดีใจดีใจที่ได้ช่วยนะคะสำหรับสายงานไหนเนาะต้องการอยากที่จะให้คุณเป้ช่วยนะคะ เรื่องของโรคไตเนาะสามารถโทรมาได้ยินดีค่ะ ยินดีช่วยเหลือยินดีแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายงานไหนแต่เราคือครอบครัวเดียวกันค่ะลิสแฮปปี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีมากค่ะ
ครับคุณพ่อ 71 แล้วโรคไตวายนะครับ แล้วก็สุขภาพดีด้วยโอเมก้า3ตบมือกูเป้ด้วยครับ เอา ถึงคิวแม่ชีแล้ว